กับสบายดีพี่น้องซองฟังข้องเด้อมื้อนี้นี่เอามักม่วงเอามักม่วงไปฝากแม่เด้อฝากแม่แล่เด้อนี่นี่นี่เอ้ยม่วงสามฤดู
ที่นี่ผลไม้มีครบทุกอย่างนะครับ
เออ
บ้านพักลูกทุ่งสองฝั่งโขง
แม่น
นำทีมโดยน้องน้ำทิพย์พรนิยม น้องชายบุญทวีศรีคำมวณแล้วก็อีกหลายหลายท่านนะครับเนาะอยู่สิ
แล้วก็น้ำ
มาพักสังกัดอยู่
มนุษย์บัวสีมา
เออเป็นเบิ้งครับหมักม่วงสามฤดูครับ
มนุษย์
หายากนะครับ เด้อนี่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 กำลังจะเก็บไปฝากแม่
แม่นไหม แม่น
อยู่ฝั่งลาวอืม
แม่น
อืมเพราะว่าเราก็แก่แล้วไปมาลำบากอืม อ่ามีแต่ลูกชายเรานี่มาอยู่เมืองไทยเฮามาร้องเพลงให้เราฟังอยู่นี่อืม
แม่น
เมื่อคืนนี่ก็ไปพูดละว่าตลาดทั้งพูดละดอนยาวทั้งแปดริ้วพูดละครับ
มื้อนี้ มื้อนี้จะไป
อืมมื้อนี้ก็จะไป
อ่างานบวชพระบาทน้ำพุ
ไปบวชงาน
วัดพระบาทน้ำพุ
วัดพระบาทน้ำพุนะครับ เด้อมื้อนี้ครับมื้ออื่น
สอง
อืม
สองร้อยกว่ารูปเนาะ
เออพระก็สิบวชประมาณสองร้อยกว่ารูปแล้วครับ
แม่นบ่
มื้อมื้อมื้อนี้ครับมื้ออื่นครับกำลังสิเตรียมตัวกันเดินทางอยู่ครับ มื้อนี้เราก็ได้เก็บบักม่วงไปฝากแม่ของน้องชายบุญทวีอยู่พุ่นละครับทั้งฝั่งลาวพุ่นนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าน้องชายเราจะไปมาอยู่เรื่อยๆอยู่นี่นะครับ ของฝากจากเมืองไทยครับ
โอ้บ่ถึง
มะม่วงสามฤดูครับ
ม่วงสามฤดูบ่นี่
สามฤดูเป็นในทุกยามเลยมีทั้งหมึกย่อมน้ำนะครับ เด้อนี่นี่
เออมักยมมะเขือ
อืมหมึกม่วงมะเขืออืม
นาว เอาเมื่อบ่เอาเมื่อนะบ่เอาเมื่อบ่
บ่บ่
ฮะ
บ้านอ้ายมีอยู่บักม่วงบักม่วงบักม่วงฤดูนั่นแหละแต่ว่ามันบ่ทันหมดเลย
โอเค
อืมเอามาในตู้มันกินวันมันสุกก็เด้อสุกก็เด้อนี่นี่ครับบักม่วงสามฤดูนี่ครับกำลังกินพอดีเลย
โอเค
กินกับน้ำจิ้มน้ำพริกน้ำ
เนาะ
ปลาเฮาหวานเฮานี่
นี่พี่น้องมานี่
แซ่บแซ่บสุดยอดสุดยอดสุดยอด
เต็มแล้วบ่เต็มแล้วบ่
เนี่ย
ฮะ
เนี่ย
นี่บ่
อืม
โอ้พี่น้อง
อืม
คุณอยู่ฟังคุณอยู่บ่ถึง
เก็บบ่ถึงอ่ะเอาละ
เอาละพอ
ถ้าพอถึงเออหาแนวไปอย่างอื่นไปฝากเพิ่นนำทุเรียนเด้อทุเรียนเด้ออย่าลืมทุเรียนเด้อ
<laughs> เออ
เออทุเรียนถึกๆอยู่
พี่น้องขอขอบขอบใจเด้อพี่น้องเด้อนี่มักยมมักยมก็จะจอกหลาย
เออ เออเอาละแวะแวะแวะเอาอย่างอื่นนำเอาทุเรียนนำเอามังคุดนำอย่างละโลยังไปฝากน้องไป
มักยม โอเค
เออเอาโอเคเอา
ป๊าดพุ่นน่ะ
นี่ครับพร้อมนะครับรถกำลังจะเดินทางมื้อนี้นะครับเนี่ยรถคันนี้นะครับนี่ครับน้องตาลงแล้วเตรียมแล้วทำตัวแล้ว นะครับสามงาน ลูกทุ่งสองฝั่งโขงครับ ฝนกระเซิงสิปล่อยๆเลยมื้อนี้ก็ได้
พูดง่ายพูดนะ
เอาเอาอีกนะคันขึ้นได้นะ เอาอีกเอาอีกเอาอีกขึ้นได้ ขึ้น <coughs> มันเป็นปุ่มเป็นพวงในตัวห่วงแนวนี้แหม
เออเนาะ
อ๋อมันบ่มักอยู่ไผอยู่มันตัวนี่ โอ้ยมันมากันคือ พวกเฮาตัวนี้ไปนำกันเป็นปุ่มเป็นพวงนี่มัน โอ้
มนุษย์
ครับ
เอาเนาะว้าวนี่เห็นบ่เห็นบ่นี่
มา นี่นี่
ถ่ายก่อนถ่ายก่อนถ่ายก่อน เห็นบ่นี่อ้าว
เฮ้นี่สุดยอดเลย ปุ่มนี่โอ้โห
<laughs>
สุดยอดเลยปุ่มนี่ สุดยอดเลยครับนี่เยอะเลย อะไรเยอะเลย
เอาพูดถึง
ฝนคือซึกสิลิ้นป้อยๆว่ะฝนนี่
เนาะ
เออแต่ว่าบ่เป็นหยัง ตกซ้ำนี่บ่เป็นหยัง
ฟังแม่แล้วผู้บังเกิดเก่าเนาะ
อืมอืม
เนาะ <laughs>
เท่านั้นตัวผู้มันเกิดเก่าสิให้เฮา
แม่นแม่นครับ
ให้เฮามีมือแน่ก็พอพอพ่อแม่ตัว
ครับ
จังซั่นจังซั่นอาจสิยึดเพลง คิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่เป็นหลักติเนาะ
ที่เตอรองเนาะ
เออ มึงเพิ่นบ่มีเพิ่นเฮาสิได้มีมื้อนี้มาพ้อกันได้อยู่ติ
แม่นครับ
เออ มันสิมีทรัพย์สินเงินทองมากมายก็อันนั้นมันของมาทีหลังเด้นั่น
เนาะ
เออ
นี่เนาะ นะ
หือ
โอ้ยครับ มีมากเลย
ยางติดเสียเด้อล่ะ
เด็ก
เออไปหลายหมื่นหลาย
โอ้โห
พ่อ พอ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 นี่มาเอาพวกนี้แน่นี่ทั้งหลังนี่ งามๆเนี่ยไปหาของจริงนี่ตัวหนาเอามือนี่
ไหน
นี่กับบันไดนี่
นี่
นี่นี่นี่ใกล้ๆนี่
ถ่ายนะถ่ายนะ
เอา โอ้
หักเลย
เอากินเมื่อตุนเลยเว้ย หาของจริงกำลังนี่ก็บันไดเนี่ยเนี่ยเนี่ยบันไดปลายบันไดนี่
อ๋อบ่เห็น
ตัดออก เอาละ เอา เก็บออก เก็บเก็บไปใส่ใส่ถุงอันนั้นนะถุงที่อายใส่น้ำใหม่มาให้นั่นนะถุงหูหิวนั่นนะ
เออ
เห็นแม่เราซักตากอยู่นั่นเอามาใส่รถ ใส่ถุงยางอีกจัก ชั้นหนึ่งใส่ถุง
อืม เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพอไอ้อย่างนี้
คันนี้แหล้วเฮ็ดน้ำเฮ็ดเกียร์กิน
เอาคุณตัดออกทำไมคุณหรือว่าคุณหัก
หักนี่แหล้วไปยื้อเอาไกลปานนี้
มันเนี่ยมันมันไปบ้านเขา
อืม
อยู่บ้านเขาหมดเลยนี่